สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การสั่งซื้อสินค้าให้คุณลูกค้าเพิ่มเพื่อนกับร้านค้า โดยพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ แอท ไซน์ สี่ สอง หนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามาที่ ไลน์ Official หรือเพจ Facebook ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกสร้อยคอเพชรตุ้งติ้งระย้า เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ยี่สิบสามจุดสี่ กรัม ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าศูนย์ กะรัต ช่วงเพชรยาว หกจุดเจ็ด เซน จี้ตุ้งติ้งล่างสุดสูง สองจุดห้า เซน สร้อยยาว สิบหกจุดสองห้า นิ้ว ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา เก้าหมื่นสองพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่ทองหนักค่ะ ทองหนักถึง หนึ่งจุดห้า บาท และสายดีไซน์เป็นลายโค้งตลอดเส้น ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง เวลาคุณลูกค้าจะเปิดออกให้กดและดึงออกจากฝั่งที่มีหนวดกุ้งนะคะ ตัวล็อกใช้งานได้ดี ล็อกได้แน่นหนาค่ะ ความพิเศษของงานชิ้นนี้คือ ดีไซน์ด้านบนที่ติดกับสร้อยเป็นกระเปาะรูปหัวใจ และทำเพชรประดับตุ้งติ้งลงมาเป็นระย้า setting ดูสวยหวาน เพชรขาวเล่นไฟวิบวับ ขนาดงานกำลังดีค่ะ แหวนไพฑูรย์ล้อมเพชรแชปเปอร์ เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก สิบห้า กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแชปเปอร์รวม หนึ่งจุดสองสาม กะรัต ไพฑูรย์ เจ็ดจุดเจ็ดห้า กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท ไพฑูรย์เป็นพลอยเนื้อแข็งหายากที่มีราคาสูง เกิดปรากฏการณ์ริ้วแสงที่ผิวหน้าเหมือนตาแมว จึงได้ชื่อว่าเป็นพลอยตาแมวค่ะ ไพฑูรย์เม็ดนี้เป็นไพฑูรย์ซีลอน เม็ดใหญ่ถึง เจ็ดจุดเจ็ดห้า กะรัต นานๆจะเห็นไพฑูรย์เม็ดใหญ่และเนื้อสวยแบบนี้ออกมาทีค่ะ การเลือกซื้อไพฑูรย์ให้เลือกการเกิดปรากฏการณ์ริ้วแสง จรดขอบบนและขอบล่างของพลอย และเลือกการเกิดริ้วแสงชัดๆ งานชิ้นนี้ไพฑูรย์สวยสมบูรณ์ และเกิดปรากฏการณ์ริ้วแสงชัดเจนค่ะ มาบนตัวเรือนที่ใช้ทองหนักประมาณ หนึ่ง บาท และด้านในของก้านแหวนต่อกะลัดเพชรและกะลัดพลอยไว้ค่ะ ชิ้นนี้นอกจากได้พลอยเม็ดใหญ่แล้ว ยังได้เพชรเยอะ วงในของเพชรล้อมด้วยเพชรกลมและวงนอกล้อมด้วยเพชรแชปเปอร์เต็มๆ เพชรที่ประดับคัดเกรดล้อไปกับคุณภาพของพลอยเลยค่ะ หน้าแหวนสูงใกล้เคียงเหรียญห้าบาท ใส่ประดับแล้วดูโอ่อ่าเต็มหน้านิ้วค่ะ เหมาะกับท่านที่ชื่นชอบไพฑูรย์และกำลังมองหาไพฑูรย์ดีๆสักวงไว้เป็นสมบัติค่ะ ไพฑูรย์เมื่อใส่ประดับบนนิ้ว ริ้วตาแมวจะเหลือบไปมา เป็นเสน่ห์ดึงดูดสายตาผู้พบเห็นค่ะ แหวนบุษราคัมขั้นเพชร เรือนปาหะหนัก สองจุดสี่ กรัม ประดับบุษราคัม สาม เม็ด เพชรกุหลาบ สี่ เม็ด สี่ ตัง หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณค่ะ ปาหะคือทองโบราณประกอบด้วยเงินผสมทองค่ะ ชิ้นนี้ได้บุษราคัม สาม เม็ด ขั้นด้วยเพชร งาน setting ดูเรียบๆ ใส่ประดับในชีวิตประจำวัน ก็ดูสวยน่ารักดีค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆนะคะ การซื้อสินค้าออนไลน์คุณลูกค้าต้องมีไม้บรรทัดมาวางตรงหน้า และดูจากตัวเลขที่ทางร้านวัดค่าไว้ค่ะ สร้อยข้อมือเขียวส่อง เรือนทอง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สิบจุดแปด กรัม ประดับเขียวส่องเจียระไนแท่ง แปด เม็ด หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดสี่ เซน ยาว สิบแปดจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบตะขอตัว เอส ราคา สองหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำเขียวส่องมาเจียระไนแบบแท่ง และหุ้มปิดหัวท้ายด้วยทอง นำมาร้อยเป็นสร้อยข้อมือค่ะ ตะขอตัว เอส มาแบบทองหนาๆ งานชิ้นนี้ทองเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใส่ประดับข้อมือดูสวยน่ารักแบบผู้ดีค่ะ แหวนเพทายประดับเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก เจ็ดจุดสี่ กรัม ประดับเพชร สามสิบแปด เม็ด ศูนย์จุดเจ็ดหก กะรัต เพทาย สาม เม็ด หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยแปลกตา โดยนำเพทายสีฟ้าเจียระไนทรงกลม วางประดับแล้วดีไซน์ด้วยเพชรพาดไปมาค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานหน้าใหญ่ที่เพชรโค้งมนไปบนหน้าแหวน จะวัดแต่ความสูงของหน้าแหวนนะคะ ความสูงคือความสูงเมื่อสวมใส่แล้ววัดจากโคนนิ้วถึงปลายนิ้วค่ะ มาบนตัวเรือนทองหนาๆ ก้านแหวนชิ้นนี้ค่อนข้างหนานะคะ หากคุณลูกค้าถูกใจ อย่าลืมเผื่อไซส์ใหญ่เล็กน้อย เพื่อให้ผ่านข้อนิ้วได้สะดวกค่ะ หากก้านแหวนใส่ไม่พอดี การปรับไซส์แหวนทางร้านมีบริการ ค่าปรับไซส์ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ขึ้นกับความหนาของก้านแหวนค่ะ ชิ้นนี้ใส่ประดับบนนิ้วแล้วดูสวยเด่น เพราะเพทายเล่นไฟดีล้อไปกับคุณภาพของเพชรเลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเขียวส่องไขว้ประดับเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สี่จุดห้า กรัม ประดับเพชรเกสรผสมกุหลาบ สามตัง หก เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบจุดห้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณค่ะ ได้พลอยเขียวส่องเม็ดใหญ่ สอง เม็ดประดับไขว้กัน บ่าข้างดีไซน์ด้วยเพชรเกสรผสมกุหลาบ ชิ้นงานขนาดกำลังดี เหมาะกับการใส่ประดับในชีวิตประจำวันหรือใส่ติดนิ้วค่ะ เป็นงานโบราณที่ผ่านการชุบล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ งานมาแบบนี้มีความวินเทจหน่อยๆ จะไม่ได้ดูใหม่กริบเหมือนงานสมัยใหม่ค่ะ ก้านแหวนขนาดกำลังดี ไม่หนาหรือบางจนเกินไปค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ